มาเตี้ยดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหป๋าเตี้ยไปไหนมาทำไมเพิ่งมา
เพิ่งเสร็จธุระ
อ๋อ โอ้ ป๋าเตี้ยยังมาทันคู่ชิงชนะเลิศป๋า
คู่ชิงเหรอ
คู่ชิงครับ
โอ้มาพอดีเลยเนี่ยค่ายไหนเนี่ยฝั่งเนี้ย อันนี้คุ้นๆนี่คนนี้เหมือนจ่าไทยเลยเนี่ย ใช่ไหม
จ่าไทยครับ
อ๋อวันนี้
8 4
อ๋อสวัสดีครับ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 ครับครับ ครับจ่าไทยครับยกขึ้นไปครับโอ้โหครับ
น้ำผึ้งโมบายได้แต้ม
ถือว่าเจ้าสนามเลยนะฝั่งโน้นนะเป็นเจ้าตะนะครับ คู่กับเจ้าเท่ครับ ฝั่งนี้ตัวทำชื่อยังก่อนเนี่ย ตัวทำชื่อว่ายังก่อน
5 8
ออฟเหรอ ออฟลังสิตใช่ไหม อ๋อครับครับเอาโอเคครับมาชมกันครับ รอบชิงครับ เจ้าตาครับ
SC Sport ได้แต้ม
วันนี้มาในนามของ ถือว่าเจ้าบ้านก็ได้นะครับผม เรามาดูรอบชิงกันนะครับแล้วก็ชิงถ้วยรางวัลนะครับ
9 5
รางวัลนี้ 20K ครับเฮ้ย 10K ครับ
เสิร์ฟรับยากมากนะลูกแบบ
โอ้
น้ำผึ้งโมบายได้แต้ม
เจ้าออฟลังสิตนะครับวันนี้ครับ
ลูกแบบนี้รับยาก
จ่าไทยครับ ซื้อทีมยังอ่ะทีมยังอ่ะ ทีมนี่
น้ำผึ้งโมบาย
น้ำพึ่งโมบายฟังนวดเลย
ST Sport
SP Sportwear ครับเอาครับ
6 9
ทีมน้ำพึ่งนะครับ เราดูไลฟ์สดเลยนะครับ FC ครับ
SC Sport ได้แต้ม
มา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  มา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 
10 6
10-6ครับ ยาวเสิร์ฟจ่าไทยโอ้โห
น้ำผึ้งโมบายได้แต้ม
ยาบางบอล
น้ำพึ่งโมบายนะครับฝั่งนี้ครับ
ผมยังไม่รู้เลยใครคือยาบางบอล
ผมบรรยายไม่ค่อยเก่งครับแต่ก็ชิง ถ้วยรางวัลนะครับ นี่รอบชิงเลยนะครับ
7 10
7-10ครับ เท่เปิดไว้ครับตะยังไงครับ
SC Sport ได้แต้ม
11-7ครับ
11 7
เสื้อขาวเป็นพี่ยาว สารคามนะครับ โอ้โหรับลูกเสิร์ฟพี่ยาวครับ
Sport ได้แต้ม
ถึงกับแตกเลยครับจ่าไทยครับโอ้โห ตัวทำนี้เจ้าออฟนะครับออฟลังสิตนะครับโอ้ยังหนุ่มๆเด็กๆอยู่นะครับ
7-12
พี่ยาว14พี่ยาว14ยาว14หลังข่อย2 ปี
ก็55พอดี54 54
54 54
เอฟทีสปอร์ตได้แต้ม
หลังมาเตี้ยจังปี
2
มาเตี้ย56โลปีนี้
56 ปีนี้ครับพี่นางหาเจอแล้ว
สดคือเขา
สดเรือ ยังหาคู่จับไม่ได้ไม่มีคนกล้าปะทะเลย
13-7
โอ้ยดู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  ดูลูกนี้ดูลูกนี้โอ้โหครับ
เอฟทีสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหครับ
ยาววางบอลยาววางบอล
น่าจะมาครับเจ้าถิ่นครับ
แต่มันม่วนกลับมา ลูกมันม่วนเขามาใน
อีกแต้มในเกม
แต้มเดียวเกมแล้วนะฝั่งโน้นครับ
7-14
74ครับโอ้โหครับ
ปล่อยนี่ลงเลย
เจอลูกเสิร์ฟพี่ยาวครับ ออกเกมเลยครับโอ้โหครับ
เอฟทีสปอร์ตได้แต้ม15-7เกมกีฬาเปลี่ยนแดนครับ
15-7เอาครับ
อีหมวยเก็บตังค์ ยาวบางบอล
ชมต่อเลยครับเซตที่2ครับ นี่ครับ ยังสดเหมือนเดิม ผู้ใดบ่เคยรับลูกเสิร์ฟพี่ยาวนี่แตกกระจุยลุยแหลก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋าเตี้ยละผู้หนึ่งอ่ะ
บ่ ไม่ธรรมดานะ
เอ้าใครป๋า
สวัสดีครับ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  ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงเหี่ยวเหี่ยวแป๊บนึง
ตัวจริงตัวจริง นี่ตัวสำรองนะตัวสำรองนะเดี๋ยวยังไม่ได้ลงนั่นน่ะ
อันนั้นป๋าเตี้ยตัวสำรอง
ตัวสำรองยังไม่ได้ลงป๋าเตี้ยยังไม่ได้ลง
ยังมาทัดใจรองเท้า
ยังไม่ใส่รองเท้า เอาตัวสำรองลงก่อน
เปลี่ยนสนามครับ กีฬาลงสนามเซตที่2น้ำผึ้งโมบายส่ง
ขออนุญาตเช็ดหน้ากล้องนะครับ โอ้ทีมนี้บอกว่าชนะทีมจ่าแอกนะไม่ธรรมดานะครับตอนนี้ พี่ยาวครับ
ยอดได้ตัวยกเบอร์หนึ่ง
เขาเล่นไปเซตป่ะแปะ
สองทีมพร้อม
อ๋อ
เริ่ม 0-0
เอาครับได้เสิร์ฟแล้วครับ โอ้ย ต๊ะ ขุนโจรนะครับ
สปอร์ตได้แต้ม
มาเตะให้สังกัดเดิมครับพุทธบูชานะครับ ที่ตะนะครับนี่ครับเตี้ยบางมดนะครับ
ยาวบางบอล
ตะนี่ลูกน้องของเตี้ยบางมดนะครับ
1-0
FC ครับเกิดจากเตี้ยบางมดนะครับ สวัสดีครับ
น้ำผึ้งโมบายได้แต้ม
เท่าไหร่ล่ะ
ใส่ไปอีกจะขีดหนึ่งแน่มึงขีดอ่ะ
1 เท่า
1-1ครับ FC ครับสกอร์หน่อยนะ
ยาวบางบอล
แต้มไหลนะครับ ใครทำได้แต้มคือได้แต้มไปเลยครับเตะอีกทีหนึ่งครับ
ยาวบางบอล
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โห เจ้าตอนนี้เจ้าเท่นี่ถือว่าเป็นยกตะกร้อดีมากนะครับ ว่าผมเคยไปซ้อม
ตวนเดินยังไงบักตวนเดินยังไง
กับน้องเขานี่โอ้โหเป็นตัวยกนี่ครับสูสีกับเตี้ยบางมดเลยนะครับ
2-1
ตัวยกครับ ออฟ ออฟโอ้โหครับโอ้ยเตะมาทางนี้ครับ
เพิ่งบอกบางได้แต้ม2 เท่า
2-2แล้วครับ ข้ามไม่ข้ามข้ามมาก่อนเจ้าเทครับ เจ้า ไกลหน่อยโอ้ยมันรับไม่ได้แล้วลูกเตะครับ
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
ยาวบางบอล ทีมงานช่างสี สัปดาห์ทุบตึก
อยู่ไหนครับโอ้โหตัวทีครับลืมอ่านครับ
ใส่เสือทีมงานช่างสี
อยู่แถว บางมดนี่นะครับใกล้ๆพุทธบูชานะครับสนามบ่อปลา
3-2
อยู่ข้างๆสนามพุทธบูชานี่แหละครับ โอ้ยเจ้าออฟครับโอ้โห
เพิ่งบอกบางได้แต้ม
ตัวคุมเป็นจ่าไทยนะพี่ FC ครับ ยืนกลางนั่นแหละครับ
3 เท่า
ตัวเตะเป็นเจ้าออฟนะ เสิร์ฟมาครับ3-3ครับเทชัยภูมิต๊ะขุนโจรโอ้โห ลูกเตะครับ
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
4-3ครับสกอร์ตอนนี้ครับนี่ครับมียาวสารคามนะครับนี่ครับ
4-3
เสิร์ฟอย่างนี้นะครับซ้ายอันตราย ซ้ายอันตราย งามครับ งามครับลูกยกครับโอ้โห
เพิ่งบอกบางได้แต้ม
ผมกลัวจริงครับตะกร้อจะมาโดนตัวเองนี่แหละ ประสาทไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับสำหรับป๋าเตี้ย ใจมันได้แต่มือมันปัดไม่ทันนะครับ FC
4 เท่า
ลงพื้นแล้วก็ดอนเร็วครับ4-4นะครับสกอร์ตอนนี้ครับเสิร์ฟมาแล้วครับ เท ยกโดยซ้ายโอ้ยงามมากครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหวยเปล่า อ๋อเหว
ออก
ย
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
ออกนะเมื่อกี้ครับ
มูขางสนามบุรีมู FC หลายบท
5-4
5-4ครับ ปาลูกเสิร์ฟนะ ออฟโอ้ยงามมากครับโอ้ตัวยกนี่พอๆกันเลยครับ
เอฟซีบอลได้แต้ม
โอ้ยกก็ดีทำเลยฝั่งโน้นนะคนนี้ก็ยกเหมือนกันครับโอ้ยกดีมากครับ ตอนนี้ยังไม่พลาดนะต่างคนต่างไม่พลาดนะครับ แต้มก็อยู่ที่
5 เท่า
5-5นะฝ่ายออก เสิร์ฟครับ เปิด เท เตะเลยครับโอ้โหลอยใส่เลยครับ
ทีมสปอร์ตได้แต้ม
สดๆร้อนๆก็เสาร์ที่แล้วก็ชนะเมียนมา
ทีมงานไอ้เบิร์ดตอนนี้นักเตะเลเวลตัน
โอ้โห
ร้อนเบิร์ดแล้วซุปมูนี่ร้อนก็นุ่มจะโซเบิร์ดแล้ว
เจ้า ถึงถิ่นเลยนะครับสำหรับเจ้าตะคู่กับนาวินนะครับผม
นักเตะเลเวลตัน
6-5
6-5ครับ ไม่ข้ามแล้วครับยาวครับ
ทีมโมบายได้แต้ม
เสิร์ฟวัดหยอดนะเมื่อกี้ครับ เขาให้45ขึ้นนะครับเสิร์ฟครับ ห้ามคนหนุ่มเสิร์ฟนะครับ45เสิร์ฟนะครับ
6 เท่า
พอเสิร์ฟแล้วก็บีบไว้เลยนะครับนี่ครับโอ้ยออกยังเอาครับกลัวโค้งเข้าครับ โอ้โห
ทีมสปอร์ตได้แต้ม
โอ้มันออกครับแต่เจ้าเทพไม่กล้า ดีแล้วดีแล้วรับรถรับรถ ถ้ามันโค้งเข้ามันจะ เสียดาย ลูกทำ 100% กลัวอะไร คนทำเขา ขอให้สูงกว่านี้นะครับ
7 6
เหมือนป๋าเตี้ยสมัยสดๆแหละครับขอให้สูงกว่านี้นะครับเตะลงทุกลูก
มาแล้ว
ได้ครับนี่ครับลูกนี้ครับ
น้ำผึ้งโมบายได้แต้ม
แต่ก็ไม่มีบล็อกยกยังไงก็ได้ครับ ตัวทำระดับนี้แล้วครับ สกอร์น่าจะ7 เท่าหรือเปล่าครับ
ตัวบัคจริงนะยาวอ่ะ
7 เท่า
7-7นะครับโอ้ยังไม่มีใครพลาดแล้ว ดูครับใครจะพลาดลูก ครับใครจะพลาด โอ้ยเตะดีเหลือเกินครับเจ้าตาครับ ต๊ะขุนโจรนะครับ
จากทีมที่จะแพ้บายนะครับเหลือเวลา4 นาทีนะมาไม่ทันแมตช์เมื่อเช้านะครับ
8 7
แต่ก็ชิงแม่นะครับแต่ก็ชิงเสีย
8-7ครับ เสิร์ฟดี โอ้ยลูกนี้ครับเตะกดดีมากครับเจ้าออฟครับ
น้ำผึ้งโมบายได้แต้ม8 เท่า
โอ้ยังไม่พลาดสัก ทีมเลยนะครับตอนนี้ครับ คือพูดง่ายว่าย
สปอร์ตได้แต้มั
งไม่มีใครได้แต้มในการเสิร์ฟสักครั้งเลยครับเกมนี้ครับ
อะ อะไรเปลี่ยนยังหรอ นี่ยังเต็ม
อันนี้ก็หนุ่ม ยโสครับโอ้วันนี้แอดมินดังๆมาเยอะครับ
9 8
มีแอดมินอาร์นะแอดมินออฟครับ ก็เขาเส้นเข้ามาโอ้ยยอด โอ้โห
น้ำผึ้งโมบายได้แต้ม
มารับสองคนยังเอาไม่อยู่ครับลูกเตะหนักเหลือเกินครับ จัดอยู่ที่แถวบางมดนะครับอยู่ตรงสนามพุทธบูชาเก่านะครับ พุทธบูชาซอย39นะครับแยก1นะครับ สนามเดิมอยู่แยก3ครับอันนี้อยู่แยก1นะครับพุทธบูชา39แยก1นะครับผม
9 เท่า
9-9ครับ ตา ไม่มีว่าก็ไม่เป็นไรครับ
12 แต้ม
FC เพราะว่าแต้มมันไหลครับก็ไหลไปเรื่อยใครได้ ถ้าเท่ากันก็น่าจะไปดิวที่17ใครได้17ก็คือ ชนะนะครับ
19
ออกบ่โอ้ยไกลแล้วครับเอาได้ไหมได้ บุ้ย
น้ำผึ้งบัวบานได้แต้ม
สุยข่อยไปได้ยังไงวะ โอ้ยผู้มุนเบิ่งมึงตะกร้อตกไปฮอดไกลแท้ อะไรจ้าโอ้ย
จับเบิ้งนี่
โอ้ย
จับเบิ้งนี่มันขึ้นบ่นี่
มีแตะพวกจ้า อันตรายยังไงจ้าเนี่ย จ้าเนี่ยเป็นยังไง
10 เท่า
เขาตามตะกร้อมันเดินไปไกล ปอลุงยกมา โอ้โห
น้ำผึ้งสองได้แต้ม
ปักตั้มอยู่ฝั่งพุ่นเด้อพญาเงาเจอไปรถ
11-10
11-10ครับ โอ้ยแปะกิน
น้ำผึ้งบัวบานได้แต้ม
โอ้โหเสิร์ฟอย่างดีครับพี่ยาวครับนึกว่าจะได้แต้มนะครับเมื่อกี้ครับ โอ้ถ้าได้แต้มนี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะชนะมากเลยครับเกมที่2ครับ แต่ยังลุ้นกันครับโอ้แปรมันรับแปรแล้วมันล้นพอดีครับ
11 เท่า
11 เท่าครับ โอ้ ตาเจ้าตา
น้ำผึ้งสองได้แต้ม
อย่างสดเลยครับโอ้ยกนี่แม่นมากครับตัวยกครับ น่าจะหันไปทางไหน
12-11
โอ้โห
น้ำผึ้งบัวบานได้แต้ม
ตัวทีครับเราต้องใส่แล้วมีแต่คนเตะแรงๆครับ12
12 เท่า
เท่าครับ12 อ ตะ โอ้โห ตาพุทธบูชาหรือตะขุนโจรครับ
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
ตะนางรอง บ้านเกิดอยู่ที่นางรองนะครับ คนบุรีรัมย์นะครับสำหรับเจ้าตานะครับ
เดี๋ยวไม่ได้ก่อน
พี่ยาวนี่คนสารคามครับ
ไอ้ตั้มไม่กล้าย้ำอ่ะไอ้ตั้มเจอในเงามือเนี่ย
13-12
สำหรับเจ้าเทนี่ชัยภูมิครับ เอาแล้วไม่ข้ามแล้วครับลูกเสิร์ฟครับ
เอฟซีบอลได้แต้ม
คือข้ามไปเขาเตะมาก็เสียแต้มอยู่ดีครับพี่ยาวบอกครับก็คือวัดเสิร์ฟไปเลยดีกว่าครับ
13 เท่า
13-13ครับ ออก
ออก
ครับออก
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
อยู่ออกอยู่ ออกครับลูกเมื่อกี้ออกครับ
อีกแต้มเป็นเกม
มันลูกมันคมมันแรงครับ
14-13
ลูกมันไม่โค้งลงครับเมื่อกี้14-13ครับต้อง14เท่าเท่านั้นนะครับถึงจะได้ดิว14เท่าไหม โอ้โหไปแล้วครับตะกร้อครับเอา
อำเภอบ่อปลาได้แต้ม
แล้วไปเตะไว้ทำไมตะกร้อน่ะนะ โอ้ย พี่บอยนี่ก็ อะไรวะปล่อยเลยนะกำลังปล่อยเลยนะ
ดิวไม่เกิน11 คะแนน
อันนี้ FC เขาอยากจะให้หันไปหาตะกร้อ ฮะ ยังไม่ได้เลยบ่ได้มันบ่มีเหตุบ่มีผล
14 เท่า
เอามา14เท่าครับ โอ้โหครับ
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
ST Sport นะครับฝั่งนี้ครับ ของทีมงานบ่าวเต้ยครับพุทธบูชานะครับ
15-14
15-14จ่าไทย เจ้าอ๊อฟ โอ้โหจะเท่ก็ไปกันตะกร้อไว้อีก
อำเภอบ่อปลาได้แต้ม
เดี๋ยวผมเคลียร์ทางแล้วครับ
15 เท่า
ปึ๊บ
เอฟซีสปอร์ตได้แต้ม
ฮอดเท่าไหร่ฮอด16บ่ไปฮอด16 17ก่อนบ่ น่าจะ17กันนะ
เป็นเซตป่ะ เป็นเซตป่ะ เซตนี้เท่าไหร่
16-15
16-15ครับ โอ้โห
ประเภทบอลได้แต้ม
<laughs> ไม่ผ่านเนาะ <laughs> ปัญญา เสลาบอกว่าชัยภูมิสดแท้ครับเนี่ยนะครับเสร็จครับสดสดสด อดเห็นสาวเลยมันนะ
พร้อมครับ16 เท่า
16 เท่าครับ มาใครจะพลาด
เอาเตอร์ได้แต้ม17-16
17-16ครับใครได้17ก่อนคนนั้นชนะครับ สรุปก็เป็น ทีมพุทธบูชานะครับชนะไปครับก็ถือว่าเล่นดีทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีใครพลาดเลยนะครับ ไม่มีใครเสีย ลูกเสิร์ฟเลยครับ ไม่มีใครได้แต้มจากลูกเสิร์ฟนะครับนี่ครับ พี่ยาวครับ
ของรายการนี้ครับตัวทีเด็ดของรายการนี้ครับ
สดมากครับนี่ได้แชมป์ครับ
ในวัย54 ปีเฉย
นะครับผม
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับพี่ยาวครับ
ในนาม ผู้จัดในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ในนามของเบาเตอร์ SG Sportwear ประจำจังหวัดนะครับ
โอเคนะ FC ครับขออนุญาตตัดคลิปนะคร
ผม ก็ต้อังขอขอบคุณ
บ สวัสดีครับ